ทุกคน มีเพื่อนถามมานะคะว่าใช้อะไรทำไมผิวพรรณ รู้สึกว่าดีขึ้นกว่าเดิมอะนะ เพื่อนที่เรียนสมัยเรียนด้วยกันตั้งแต่มัธยมอะค่ะ พอมาเจอกันก็มาทักถามว่าใช้อะไร อันดับแรกเลยน้องหลาก็ใช้ทั่วไปค่ะ คืออาบน้ำแล้วก็ขัดผิวด้วยตัวนี้ค่ะน้องหลาสิตัวนี้ใช้มานานแล้วใช้มาเกือบจะปีแล้วเนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์ขัดผิวไม่บาดผิวด้วยนะคะ ใช้สามารถใช้ได้ทุกวันแต่น้องหลาจะใช้2สัปดาห์ต่อโอ้2วัน ต่อ1สัปดาห์ค่ะ ก็คือใช้2ครั้งต่อ1สัปดาห์นะเฮาสิใส่วันจันทร์วันพฤหัสค่ะก็มาใส่อีกนะสครับผิวนะตัวนี้คือดีมาก เนื้อแบบเนี่ยใช้จริงนะคะ เนื้อ หอมด้วยไม่บาดผิวเลยค่ะ แล้วก็อาบน้ำอะไรเสร็จแล้วก็มาใช้ตัวนี้เช็ดผิวอีกครั้ง เช็ดตั้งแต่ลำคอลงไปจนถึงฝ่าเท้าเลยนะคะ เช็ดตรงไหนดำก็เช็ดตรงนั้น เช็ดรักตรงรักแร้ขอหนีบขึ้นหลังจะเช็ดทั้งตัวลงไปอย่างเงี้ยตรงร่อง ได้หมดเลยค่ะพอเสร็จเช็ดตัวนี้เสร็จก็จะตามด้วย อันนี้เป็น AHA เนาะ AHA จะใช้ตรงที่มันเป็นจุดด่างดำตรงดำตรงไหนใช้ตรงนั้นน่ะ จะใช้เพียวๆนะคะ อันนี้ใช้เพียวๆ ใช้ตรงรักแร้ขาหนีบ แล้วก็ร่องเนี่ยพวกหัวเข่า แล้วก็พวกเนี่ยค่ะ ฝ่ามือ แล้วก็จะใช้ผสมกันกับตัวครีมบำรุงตัวนี้ อันนี้คือขั้นตอนตอนกลางคืนนะคะ จะใช้2ตัวนี้ผสมกันทาทั้งตัวค่ะ 2ตัวนี้ อันนี้จะเป็นเนื้อ ทำให้ผิวชุ่มชื้น บางทีเราอยู่ห้องแอร์เนาะ ตอนกลางวันอยู่ห้องแอร์เงี้ยคือหอมมากเลย เนี่ยมันก็จะทำให้ผิวเราชุ่มชื้นไม่แห้งอะค่ะ มันจะสัมผัสเลยว่าลื่นนุ่ม ตัวนี้ก็ช่วยในการผลัดเซลล์ให้ผิวกระจ่างใสขาวอะค่ะ วิส่วนตัวนี้น่ะเพิ่งสอยมาใหม่ค่ะ มันเป็นครีมเด็ก เนี่ยจะใช้น้องละจะใช้ตอนเช้าอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเนี่ยจะเป็น เนี่ยหอมมากเหมือนผิวเด็กเลยค่ะ เหมือนแบบกลิ่นเด็กอะนะ เอามาผสมกับน้ำหอมที่เราใช้ ปกติอะ หยิบครีมมาอย่างนี้แล้วก็ผสมฉีดน้ำหอมใส่แล้วก็แต้มตรงจุดเนี่ยจนที่เป็นชีพจรนะคะ จุดตรงนี้ตรงเนี้ยแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงเนี้ยค่ะ กลิ่นตัวนี้จะทำให้น้ำหอมเราติดทนและก็คงสภาพน้ำหอม มันเหมือนแบบได้กลิ่นน้ำหอมแบบติดอยู่แล้วมันแบบละมุนละมุนเหมือนผิวเด็กอะ่ะ มันหอมมากเลยนะทุกคน หอมแบบ เนี่ยหอมแบบสุดๆหอมจริงๆ พอเราทา เสร็จ เรียบร้อยอ่ะตอนกลางวัน ถ้าเป็นตอนกลางวันอาบน้ำเสร็จไม่ต้องใช้ตัวนี้เช็ดนะคะ ก็จะใช้แค่ เนี่ย สองตัวนี้ แล้วก็ตามด้วยกันแดดก็จะทาพวกนี้ก่อน ตามด้วยกันแดดกันแดดก็จะใช้สองอย่างก็คือของมิซูมิแล้วก็ของเบิ้ลนะคะจะใช้ไอตัวที่เขาเรียกอะไรถุงมือ ทับผิวโอ้ยถุงมือ มันจะทำให้ผิวเราเนียนแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวคลุมก่อนจะออกจากบ้านนะคะส่วนหน้าเราก็ใช้ครีมลงพื้นปกติ ทาครีมทาอะไรปกติบำรุงไปใช้หลายอย่างอ่ะมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ มันหลายอย่างอ่ะ เนี่ยอันนี้ ของ Skin Phoenix ก็จะใช้ ตัวบำรุงเนาะอันนี้เป็นอันนี้โทนเนอร์อันนี้เป็น เซรั่มแล้วก็อันนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์แบบครีมอะค่ะก็ใช้ มานานแล้วเนี่ยมันก็หน้าก็ดีขึ้นนะ เนี่ย แล้วก็เราก็ลงแบบ พวกอะไรเนี่ย กันตรงกันอันนี้กันแดดแล้วก็ เป็น primer แล้วก็ลง base นะ base ก็จะเขาแถมมา <laughs> อันนี้ซื้ออันนี้ก็แถมอันนี้ เขาแถมมาอันนี้เป็น base นะคะลงแล้วก็แต่งหน้าตามปกติไม่ใช้อะไรเยอะ แค่นั้นเองแค่เราบำรุงให้มันแบบดีขึ้นจาก พื้นผิวเราเราจะใช้เครื่องสำอางประเภทไหนแต่งหน้ายังไงมันก็ติดอะเพียงแต่เราต้องบำรุงตามขั้นตอนอะ แล้วพวกแป้งพวกอะไรก็ใช้ปกติอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนถามมา <laughs> ทุกอย่างปกติค่ะผิวรู้สึกว่าผิวใสขึ้นมากทุกคนเนี่ย มันใสขึ้นกว่าแต่ก่อนมากแต่ก่อน มันจะดำ ไม่เนียนอ่ะมันก็ใสอ่ะนะเดี๋ยวนี้คือมันใสอ่ะร่องนั้นร่องนี้มันก็มันก็ดีขึ้นอ่ะมันก็ดีกว่าเดิมอ่ะมันไม่แบบ เคลอะเคลอะคละคละอย่างสีนะอันนี้ก็เนี่ยมันก็ได้อยู่ มันก็ใครแน่ดีกว่าแบบบ่ได้ดูแลบ่ได้หยังเนาะเราอายุเยอะแล้วอ่ะดูแลนิดๆหน่อยๆมันก็โอเคอ่ะเนี่ยผิวลื่นมากเลยค่ะทุกคนอยากให้ลองเปิดใจใช้ดูถ้าเราไม่ดูแลตัวเองตอนนี้ไม่รู้จะดูแลตอนไหนเนาะ รักตัวเอง คือสิ่งที่ดีที่สุดค่ะทุกคน <laughs> ลองเบิ่งนะคะทุกคนโอเคนี่ที่ใส่ก็มีสมีแล้วค่ะขอบคุณที่รับชมเลยจ้าขอให้ทุกคนผิวสวยผิวใสเฮงๆปังๆกันทั่วหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย <laughs> ได้ เอาอะ